รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ข่าวเด่นในรอบสัปดาห์ ทางลงด่วนดินแดงรถติดหนัก สั่งย้ายผู้กำกับ
คือจริงๆข่าวเนี่ยนะครับตามความเห็นผมก็คือเราจะต้องไปมองที่ตัวระบบก่อนว่ามันเกิดจากอะไรว่ามันมีสาเหตุมาจากตรงไหนอะไรยังไงครับถ้าเกิดการย้ายคนเนี่ยถ้าเกิดเราย้ายไปแล้วแล้วเกิดปัญหามันยังเป็นเหมือนเดิมอีกแสดงว่าวิธีการที่เราเราเราปฏิบัติเราเรามีคำสั่งไปเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกต้อง
ค้านทำกระเช้าขึ้นภูกระดึง
อยากให้สร้างอะค่ะ เพราะว่าคนกงคนแก่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขึ้นแบบขึ้นไม่ไหวอย่างเงี้ยถ้ามีกระเช้ามันก็จะสะดวกอะค่ะ สะดวกในการขึ้นอะ
คมนาคมยังอุ้มนกแอร์
คือซึ่งจริงๆ ถ้าสมมติว่าทางนกแอร์นะคะบริสุทธิ์ใจในเรื่องของชั่วโมงบินของนักบินจริงๆ ก็อยากให้ทางนะคะนกแอร์นะคะให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบชั่วโมงการบินตามที่มีปัญหากันอยู่ตอนนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Weekly Round Up นะคะ และอยู่กับดิฉันพลอย รัฐนันท์สิริวลีสุนิธิ และคุณเฉลิมวัชรฐานนท์ค่ะ ก็มาพบกันในสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมนะคะ แต่ว่าสำหรับเรื่องราวของข่าวสารก็ยังคงเข้มข้นค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะมาร่วมกันจัดอันดับข่าวกัน แต่ว่าในช่วงของ Weekly จี้จุดนะคะ วันนี้คุณเฉลิมจะพาไปจี้เรื่องไหนคะ
อยากจะคุยถึงโครงสร้างของระบบราชการนะ
อืม
ครับ
จะเป็นยังไงจะน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวรอติดตามกันในช่วงถัดไปค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะไม่รอช้าค่ะมาเริ่มกันเลย ที่ข่าวอันดับที่ เก้า ประจำสัปดาห์นี้นะคะเพราะว่าเป็นเรื่องราวใกล้ตัวของคนกรุงค่ะเขาบอกว่าจากปัญหารถติดนะคะส่งผลให้มีคำสั่งย้ายผู้กำกับทางด่วนสองนะคะทันทีเลย
อืม
เป็นยังไงอันนี้
ย้ายแล้วรถมันจะไม่ติดหรือเปล่าตรงเนี้ย
อันนี้เขาเชือดเชือดไก่ให้ลิงดูหรือเปล่าคะแบบว่าให้มีความตื่นตัว
ผม ผม ผมไม่รู้หรอกนะฮะว่าเขาจะเชือดใครให้ใครดู
ค่ะ อ่าอ่า
ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะมันอยู่ตรงถนนวิภาวดีนะ
ค่ะ
คือคือตรงที่มันติดเนี่ยมันเป็นโรงเรียน
ค่ะ
โรงเรียนทุกแห่งในประเทศไทยในกรุงเทพเนี่ยรถมันติด
อืม
โดยเฉพาะชั่วโมงที่ส่งเด็กรับเด็ก
ชั่วโมงเร่งด่วนเจ็ดโมงถึงแปดโมงเก้าโมง
แล้วมันก็ยังมี มันยังเป็นทางลงของทางด่วนที่จะลงดินแดงด้วย
อืม อืม
นะฮะมันติดอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะแล้วก็ผมก็ไม่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาเทวดาที่ไหนมาทำให้มันไม่ติดเลยนะ
ใช่เพราะว่าปัญหารถติดนี่จะแก้ไขเลยก็แก้ไขยาก
ครับ ใช่ในกรุงเทพเนี่ยนะฮะผมบอกว่าวิธีจะแก้ไขรถติดในกรุงเทพที่ชะงักที่สุดก็คือต้องรอจนกระทั่ง ระบบขนส่งมวลชนระบบราง
อืม อืม
รถใต้ดินเป็นห้าสายเจ็ดสายเนี่ยนะมันจะเสร็จเนี่ยนะ
ค่ะ
คนก็จะไม่ใช้รถ
อืม
และทีนี้ในบ้านเราเนี่ยมันก็มีวัฒนธรรมอันหนึ่งก็คือ พ่อแม่ไปส่งลูกเอง
ค่ะ
คนที่มีรถนะนะโรงเรียนในกรุงเทพก็คนก็มีรถเยอะนะก็ไปส่งลูกเอง
ค่ะ อืม
มันไม่มีระบบการขนนักเรียนเยอะๆไปกลับ
ๆ รถรับส่งนักเรียน
ยกเว้นโรงเรียนญี่ปุ่น
ค่ะ
แถวดินแดงเนี่ยนะแถวพระรามเก้าเนี่ย
อืม
นักเรียนทุกคนมันนั่งรถของโรงเรียนหมดนะ
อ้าว ได้ยินข่าวมีเหมือนกันนะความไม่ปลอดภัยของรถรับส่งนักเรียน
มีมีมี ไม่เขาเขาไม่ได้ใช้รถอย่างนั้นไอ้นี่ไอ้นี่ของเขาดีเลยโรงเรียนของญี่ปุ่นเขาอ่ะ
ค่ะ อืม
ทีนี้ การที่ มันมีข้อครหานิดหน่อยเกี่ยวกับข่าวนี้เขาบอกว่า
อา ค่ะ
ไม่จัดตำรวจจราจรมาอำนวยความสะดวก
ใช่ ๆ เขาบอกว่าไม่มีการแก้ปัญหาลักษณะนี้
ผมว่าถ้ามีตำ ตำรวจมาอำนวยความสะดวกนี่นะก็คงจะช่วยได้นิดหน่อย
อา
นะฮะเพราะจำนวนรถมันเยอะแล้วมันรถมันจะต้องจอดรับต้องจอดส่งคน
อ่าบางทีก็จะเบียดจะเบี่ยงกันแย่งช่องกันตำรวจเขาก็ช่วยเบรก
เออ
ช่วยหยุด ช่วยโบกได้
ความจริงก็โทรศัพท์ไปกิ้งก็มาเอ้ยทำไมไม่จัดตำรวจไปมันก็จัดตำรวจมาอันนี้เขาย้ายเลยนะ
อา ย้ายเลย
เออเพราะฉะนั้นผมเองผมก็ไม่แน่ใจว่าวิธีการ
มันแก้ปัญหาได้หรือเปล่า?
อย่างเงี้ย มันจะทำให้รถไม่ติดไหมคุณดูอาทิตย์หน้าที่รถมันจะไม่ติดไหม
อา
นะฮะ <laughs> แล้วก็
อาลองดู ลองดู
ระยะยาวมันจะไม่ติดตลอดไปไหม
ค่ะ
ผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
อา ลองดูว่าจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่า ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ มาดูกันต่อค่ะที่ข่าวอันดับที่ แปด นะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวของกรณีการสร้างจะสร้างกระเช้านะเพื่อขึ้นไปที่ภูกระดึงจังหวัดเลยค่ะ
อืม
อันนี้
เคยขึ้นภูกระดึงเปล่า
ยังมีคัดค้าน ยังเลยค่ะ ยังไม่เคยเลยค่ะ
<laughs> ผมเคยขึ้นนะ
อา
หลายปีมากๆเลยสมัยเป็น
อืม
นิสิต
ค่ะ
นะก็โหก็หลายสิบปีนะ
เป็นยังไงบ้างคะ?
เออ สิ่งที่ผมจำได้เกี่ยวกับภูกระดึงก็คือพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก
อืม
กับการเดินขึ้น
อืม
แล้วก็เดินอยู่บนภูกระดึงเท่านั้นเอง
ค่ะ
อย่างอื่นอันนี้จำไม่มีลืมเลยนะแสดงว่าเสน่ห์ของภูกระดึงอยู่ที่ตรงนี้นะ ทีนี้การสร้างกระเช้าขึ้นภูเขาเนี่ย มันสร้างกันทั่วโลกอะล่ะ
ค่ะ
นะฮะการสร้างกระเช้าขึ้นภูเขาเนี่ยเวลาเขาจะสร้างเนี่ยเขาไม่ได้ไปทำลายธรรมชาติหรอก
อืม
นะฮะ แต่ว่า ส่วนใหญ่เขาสร้างขึ้นไปเนี่ยสร้างให้คนขึ้นไปชมวิว
ค่ะ
นะฮะ แต่ภูกระดึงเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นภูกระดึงเนี่ยมันเป็นลักษณะของที่เขาเรียกว่า mountain land นะประเทศไทยมีแห่งเดียวนะ
อื
คือมันเป็นภูเขาสันฐานขึ้นมาอย่างนี้นะแล้วข้างบนเรียบเลยตัดเป็นเขาเรียกภูเขาทรงโต๊ะ
ม อืม
นะฮะ คุณเดินขึ้นไป ภูกระดึงเนี่ยขึ้นไปถึงยอดมันเนี่ยนะประมาณห้ากิโลเสร็จเสร็จห้ากิโลครึ่งแล้วคุณก็เดินไปอีกประมาณอีกห้ากิโลกว่าถึงจะถึง
ค่ะ
center หรือที่พักมันนะฮะ คนขึ้นภูกระดึงเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาขึ้นมากลางวันตอนเย็นเขาไปดูพระอาทิตย์ตก
ค่ะ
ตื่นเช้าขึ้นมาตีสี่กว่าตีห้าเดินละจากที่พักนะหนาวเลยนะเดินไปอีกหน้าผาหนึ่งเพื่อไปดูพระอาทิตย์ขึ้น
ตื่นเช้ามา ค่ะ อืม
นั่นแหละแล้วก็จบละ
อืม
ถ้าจะอยู่บนภูกระดึงเนี่ยคุณไม่ได้ทำอะไรเดินอย่างเดียว
อืม
เดินไปโน่นเดินไปเดินวันหนึ่งเป็นสิบสิบกิโลนะเพราะฉะนั้นภูกระดึงเนี่ยในหลายสิบปีที่ผ่านมาผมคิดว่าสภาพมันไม่ค่อยเปลี่ยน
ค่ะ
ภูกระดึงเนี่ยมีมีมีความจำกัดในการรับคนเพราะข้างบนมันเป็นมันเป็นภูเขาสูงใช่ไหม
อืม ค่ะ
ไอ้เรื่องความสะดวกต่างๆเรื่องอาหารการกินมันมันไม่ใช่สะดวกเหมือนกับคุณเดินอยู่ในตลาดนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ขึ้นไปบนโน้นเนี่ย
ค่ะ
เขารับสภาพอยู่แล้วและส่วนใหญ่เนี่ยเขาเป็นคนหนุ่มคนสาวนะ
อา อืม
เป็นส่วนใหญ่
ค่ะโอ้
คนที่มีอายุ
ก็เดินตั้งไกล จะไปเดินไหวยังไงล่ะคะถ้าอายุเยอะ
แต่เสน่ห์ของมันนะ
เออ
อ่าไม่ไม่ลืมเลยนะ
ค่ะ
แต่คนที่มีอายุเนี่ยที่เขาบอกเอออยากให้สร้างอยากจะขึ้นไปเนี่ยผมว่าถ้าขึ้นไปแล้วเดินไม่ได้เนี่ยนะหรือเดินเดินไม่ได้เหมือนหนุ่มหนุ่มสาวเขาเนี่ยผมว่าไปเที่ยวที่อื่นดีกว่า
อืม อืม ก็จะลำบากอยู่ดีนะคะเพราะยังไงขึ้นไปแล้วก็ต้องเดินอยู่ดี
เออ ผมไม่ได้ห่วงว่ามันจะกระกระทบธรรมชาตินะแต่คนขึ้นไปเยอะๆผมก็ไม่เชื่อ
เออ ค่ะ
นะฮะและขึ้นไปแล้วต้องลงมาไม่ให้ที่พักในที่สุดมันต้องพัฒนาที่พักขึ้นมาไอ้ตรงนี้ดิถ้าคุณพัฒนาสิ่งก่อสร้างขึ้นมาเป็นรีสอร์ทเป็นไอ้โน่นเป็นไอ้นี่นะหรือแม้แต่อย่างที่เมืองจีนหรือที่เอ่อเอ่อเอ่ออเมริกามันไปสร้างไอ้ไอ้หน้าผายื่นไปเป็นกระจกอันนี้เอาไว้ให้คนไปดูอย่างนั้นเนี่ยอันนี้จะมีคนขึ้นเยอะแต่ถ้าเกิดคุณทำอย่างนั้นเมื่อไหร่เนี่ยก็เท่ากับคุณกระทำชำเราธรรมชาติคุณยอมรับได้ไหมถ้าคุณยอมรับได้ก็โอเค
อืม ๆ อือๆ อ๋อ ค่ะ อืม
ว่ามันเนี่ยมันเป็นการพัฒนาการท่องเที่ยวแต่ผมผมไม่เชื่อว่าด้วยกระเช้าอย่างเดียวเนี่ยนะ
อืม
จะพาคนขึ้นไปเยอะๆ
อืม
เพื่อไปแค่สัมผัสภูกระดึง
อืม
การสัมผัสภูกระดึงต้อง overnight ต้องค้างคืนเออมันเสน่ห์มันอยู่ที่ตรงนั้นเท่านั้นเอง
ค้างคืน อืม ค่ะ ก็เอามาอัปเดตกันนะคะ เป็นเรื่องการท่องเที่ยวในประเทศของเราค่ะ ไปดูกันต่อค่ะที่ข่าวอันดับที่ เจ็ด ประจำสัปดาห์นี้นะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องราวของการกพท.เขาก็ตรวจสอบนะคะ พบว่าชั่วโมงบินของนักบินนกแอร์เนี่ยนะคะ มีการบินเกินมาตรฐานจำนวนหนึ่ง
เรื่องนี้นะเราฟังชาวบ้านฟังแล้วก็บอกว่าเอ้ยอะไรชั่วโมงบินชั่วโมงไม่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 ค่อยเข้าใจหรือเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไรเงี้ย
นกแอร์นี่ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องนี้สำคัญนะ
อืม
ผมผมก็พอรู้แต่ผมพยายามที่จะไม่อยากจะพูดเพราะมันเป็นเรื่องปัญหาภายในเพราะมันจะไปเกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
ไอ เค โอ
อ๋อ
ไอ้ไอ้ที่ตรวจสอบมาตรฐานการบินนะ
ค่ะ
คือกฎของเขาเนี่ยเขาให้นักบินเนี่ยบินไม่เกินปีละ หนึ่งพัน ชั่วโมง
อืม
เห็นไหม
อืม
ถ้าคุณไปให้นักบินทำอย่างนั้นเกินเนี่ยคุณผิดกฎเขาจะแบนการบินคุณได้
อ
เข้าใจไหมืเพราะฉะนั้นไอ้นี่เป็นเรื่องภายในพูดแค่นี้ก็มากเกินไปแล้ว
มค่ะ อา ๆ
นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อเอ่อมันเขาก็ต้องไปตรวจสอบไปว่ากันเอาเองนะฮะเพราะว่าขณะนี้สายการบินเราเนี่ยมีเยอะเยอะอยู่ๆมัน
อืม ค่ะ
บานขึ้นมาเหมือนดอกเห็ดอะสายการบินกับ
อืม
low cost มันเกิดขึ้นมาเยอะแต่ละสายการบินที่มันเกิดขึ้นมันต้องการนักบินเยอะนักบินมันผลิตไม่ทัน
อืม
นะฮะมันก็อาจจะมีการ <laughs> บินพิเศษบินเกินผมไม่รู้เพราะหนึ่งเราไม่ใช่การตรวจสอบจะไปพูดว่ามันเกินจริงไม่เกินจริงแต่ผมบอกว่าการบินเกินเนี่ย เป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องสำคัญ
มีผล ค่ะ
นะฮะไม่สำคัญกับ กับผู้โดยสารไม่สำคัญกับประชาชนแต่สำคัญกับระบบการบินพาณิชย์ในประเทศไทย
อืม ค่ะ ก็ยังคงเป็นเรื่องราวต่อเนื่องของทางนกแอร์นะคะ แต่ว่าสำหรับช่วงหน้าค่ะยังมีอีกหลากหลายประเด็นค่ะ และคุณเฉลิมก็จะพาคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของ Weekly จี้จุดด้วยค่ะ แต่ว่าสำหรับช่วงนี้เราพักสักครู่ค่ะ